ค่ะพี่น้อง มาพบกับสาวผู้ไทยไก่ทินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ไทยไก่ทินยายเตยจ้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายเตยก็ พามาเบิ่ง อ่าแมงระง่ำเนาะค่ะเนาะ พามาหาสอนแมงระง่ำค่ะสอนสอนมาแล้วนะคะเนาะพี่น้อง อ่าบ่มีคนถือกล้องให้ตอนสอนเนาะค่ะเนาะ อ่ายายเตยก็เลย เอ่อสะออนเนาะค่ะมันหลายเนาะค่ะเนาะ อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะก็เลย อ่าทำการลงคลิปให้เบิ่งนะคะเนาะ หลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะคะ สอนมาแล้วนะคะทำการล้างนะคะ เพื่อที่จะเอาไป เอ่อ เขาเรียกอีหยังนะคะเนาะ แกงเนาะค่ะเนาะ แกงใส่ผักขะแยงพี่น้อง เบิ่งค่ะ ได้หลายพี่น้องได้ แมงตับเต่าก็ได้พี่น้อง เนี่ยค่ะแมงตับเต่านะคะเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องบักหลายเลยนะคะเนาะ ลูกเขียดก็ได้ค่ะเนาะ แมงระง่ำนะคะเนาะ นี่ตัวอ่อนนะคะนี่ตัวอ่อนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเคยกินบ่คะแมงระง่ำนะคะในแมงดานะคะนะ เนี่ยค่ะแมงดาแมงดา แมงดาอีกชนิดหนึ่งนะคะนี่เพิ่นสิออกลูกออกไข่อยู่ข้างหลังนะคะเนาะ กล้องก็สีมัวๆแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเลือกไอ้ขี้หญ้าออกเนาะค่ะเนาะ แมงข้าวสารก็มีพี่น้อง อันนี้คือแมงข้าวสารเนาะค่ะยายเตยหยิกหัวมันแล้วนะคะเนาะ แมงตับเต่านะคะเนาะ นี่แมงตับเต่าค่ะนี่ตัวผู้เนาะค่ะตัวผู้มันสิขนแหลมๆจักหน่อยเนาะค่ะมีเงียงเนาะค่ะตับเต่า แมงขี้เต่า หลายเลยพี่น้องเต็มหนึ่งน้องอยู่หั่นน่ะพี่น้อง น้องสาเนาะ เตยไปสอนมากนะคะ ตัดยางแล้วพี่น้องกรีดยางแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้วก็เลย ย่างลงไปล้างมือก็เห็นมันก็เลยเอาสวิงมาสอนนะคะเนาะ สวิงก็หักแล้วพี่น้อง ได้อีกระปูนำพี่น้อง โอ้ตัวเพียแล้วตัวนึง แมงแมงดาก็ได้เด้อพี่น้องอืมค่ะ นี่ แมงดานะคะนี่ แมงดาหน้าพี่น้อง แมงตับเต่าพี่น้องตับเต่า แมงระง่ำ หรือมือหรือว่าแมงปิดหนาเนาะค่ะเนาะ นี่แมงปิดตานะคะเนาะ หมากหอยขั้นก็หลายหลายพี่น้องเลยนี่หมากหอยขั้นไผบ่เคยเห็นนะคะเนาะ น้องใดมีไอ้หอยชนิดนี้อยู่นะคะลงไปขั้น เกิดอาการแพ้นะคะเนาะ ล้างอีกสักน้ำพี่น้อง ได้สวนยางไหมพี่น้อง หลายพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง ผู้ใดเคยกินบ่คะ เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ อืมหลายพี่น้องเอ้ย ต้องล้างให้สะอาดนะคะเนาะ ล้างให้สะอาด เขาเรียกว่าแมงปิดหน้านะคะภาษากลาง ภาษาบางหมู่บ้านเนาะถ้าบางบางจังหวัดเขาฮ้องแมงปิดหน้านะคะ ภาคอีสานนะคะภาคอีสานเขาฮ้องแมงระง่ำนะคะเนาะ หลายพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ยายเตื่อยก็ อ่า จะจบคลิปไว้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งแมงระงำนะคะเนาะ ให้สะอ่อนนำนะคะเนาะโอ้หลายพี่น้องเอ้ยผู้ใดกินเป็นก็คอมเมนต์มานะคะถูก ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ อ่า จั่งใดก็ อ่ากรีดยางค่ำนี้ก็กับข้าวกับข้าวก็คงจะเป็นอันนี้เนาะค่ะเนาะ เอ่อคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ อันนี้ให้ไล่นะคะให้ไล่คือการแกงเนาะค่ะเนาะ ให้ไล่คือการแกง อันนี้คือแกงแมงระงำนะคะเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยไฟแห้งโพด แมงระงำหม้อไฟเนาะค่ะเนาะ <laughs>